เรามาจากที่ไหน เราจะไปสู่ที่ใดหลังจากความตาย แม้นักปรัชญา นักเทววิทยา และนักวิทยาศาสตร์จำนวนมาก พยายามค้นหาความหมายของชีวิตมาเป็นเวลาหลายศตวรรษแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่สามารถนำเสนอทฤษฎีใดๆ ที่ไม่ขัดแย้งกันได้ ผู้คนต่างพเนจรไปโดยไม่รู้ความหมายของชีวิต ถูกผูกติดอยู่กับงานของตน และต้องเผชิญกับความตาย เฉกเช่นใบไม้ที่ร่วงหล่น และถูกลมพัดไป ชีวิตของเราก็เป็นเพียงความฝันอันว่างเปล่า เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นนั้น อย่างไรก็ตาม ยังมีสิ่งสำคัญบางอย่างซ่อนอยู่ในชีวิตของเรา พระคัมภีร์สั่งสอนว่า ความตายหมายถึงการกลับไปสู่สวรรค์ กลับไปหมายถึงกลับไปยังที่ซึ่งคุณจากมา ก่อนที่พระเจ้าจะทรงสร้างแผ่นดินโลก คุณเคยอยู่ในสวรรค์มาก่อน โยบ เมื่อเราสร้างโลกนั้น เจ้าอยู่ที่ไหน เจ้าอยู่ในสวรรค์ และอายุของเจ้าก็มากเหลือหลาย พระเจ้าทรงสอนโยบว่าก่อนที่เขาจะเกิดมาบนโลกนี้ เขาเคยอยู่ในสวรรค์มาก่อน เช่นเดียวกับโยบ ก่อนที่เราจะเกิดบนแผ่นดินโลกนั้น เราก็เคยอยู่ในสวรรค์มาก่อน ขณะที่เราอยู่บนแผ่นดินโลก ร่างกายของเราเปรียบเสมือนเต็นท์ที่จิตวิญญาณของเราอาศัยอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เหล่าอัครทูตที่พระเยซูทรงสั่งสอน จึงเรียกมนุษยชาติว่า คนต่างด้าว และคนแปลกถิ่น พวกเขาทราบว่าบ้านเกิดของเรานั้นคือสวรรค์ ในสวรรค์ที่ซึ่งไม่มีขอบเขตของเวลา พื้นที่ และความเร็ว เราได้กระทำบาป มนุษยชาติจึงถูกขับไล่ลงมาสู่โลก โดยสูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับสวรรค์ ผู้คนต่างคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดของความบาป และหวาดกลัวต่อภัยพิบัติทั้งปวง คุณไม่คิดถึงบ้านที่สวยงามและรุ่งโรจน์ของเราหรือ ไม่มีทางที่จะกลับไปสู่บ้านเมืองสวรรค์อันรุ่งโรจน์ของเราได้เลยหรือ เมื่อเราพบคำตอบแล้วเท่านั้น เราก็จะสามารถกลับไปได้ เมื่อ สองพัน ปีก่อน พระเยซูเสด็จมา และสั่งสอนเราถึงวิธีที่เราจะสามารถได้รับการอภัยโทษบาปที่เคยทำไว้ในสวรรค์ และทรงเปิดหนทางไปสู่แผ่นดินสวรรค์ ในยุคสมัยนี้ พระวิญญาณและเจ้าสาวได้ทรงฟื้นฟูเทศกาลปัสกาที่สูญหายไป และทรงนำเราไปสู่สวรรค์ บ้านเกิดที่เป็นนิรันดร์ของเรา หวังว่าคุณจะปฏิบัติตามเทศกาลปัสกาที่ได้รับการฟื้นฟู และกลับไปสู่บ้านเมืองสวรรค์ของเราที่คุณคิดถึง เราขอเชิญคุณไปสู่สวรรค์บ้านเกิดที่เป็นนิรันดร์ของเรา